สวัสดีครับ ผมพิสิทธิ์จรัสลักษณ์ครับนิติกรศูนย์อนามัยที่ 5 ราชบุรีนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสิทธิของผู้สูงอายุตามกฎหมายไทยนะฮะว่าผู้สูงอายุ มีกฎหมายอะไรรับรองบ้าง มีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ ประเทศไทยกับสวัสดิการผู้สูงอายุเนี่ยครับความเป็นมาก่อนเลยนะครับ เริ่มจากการสำรวจของกรมกิจการผู้สูงอายุเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2562 เนี่ยครับ ประเทศไทยเนี่ยมีประชากร 66.5 ล้านคน ประชากรที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยมี 11.1 ล้านคนนะครับ คิดเป็นร้อยละ 16.73 ของประชากรทั้งหมดของประเทศไทยนะฮะ ซึ่งปี 63 เนี่ยสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยคาดการณ์ว่า ประชากรของประเทศไทยในปี 63 ที่รวมแล้วเนี่ย 66.5 ล้านคนเนี่ย มีประชากรสูงอายุ 60 ปีขึ้นไป 12 ล้านคน คิดเป็นร้อยละ 18 และจะเพิ่มขึ้นเป็น 20.42 ล้านคนในปี 2583 นะครับ คือเป็นอัตราร้อยละ 31.28 นะครับ มันทำให้เราเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยนะครับ โดยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติ ผู้สูงอายุ ปี 2546 โดยตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุฉบับที่ 3 พ.ศ. 2560 โดยกำหนดแหล่งเงินเพิ่มเติมสำหรับกองทุนผู้สูงอายุขึ้นมานะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราคาดหวังว่า ผู้สูงอายุ ตั้งแต่ปี 60 มาเนี่ย จะเห็นผู้สูงอายุที่มีรอยยิ้ม มีความสุขได้อยู่กับลูกหลานและมีสุขภาพแข็งแรงนะฮะ สิ่งที่เราคาดหวัง แต่สิ่งที่เป็นจริงนะครับ เราจะได้เห็นว่า ปัจจุบันเนี้ยเรายังเห็นอยู่ว่ามียายนั่งอยู่บนฟุตบาทริมถนนนั่งขายของ บางท่านก็เอาหนังสือพิมพ์เนี่ยฮะ มาปูนอนโดยขายผลไม้นะครับ ซึ่งบางทีจะมีธารน้ำใจไทยรัฐอย่างเงี้ยฮะภาพข่าวเนี่ยครับเข้าไปดูแลคนแก่ โดยมากจะได้รับจากสื่อโซเชียลบ้างอะไรบ้างนะครับ และจะมีหน่วยงานราชการเข้าไปดูแลอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่เราได้เห็นในปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่ผมได้มาจากพี่ท่านหนึ่ง ซึ่ง ทำให้เห็นว่าในช่วงโควิด -19 เนี่ยถนนพระราม 4 เนี่ยเขาให้เราหยุดเชื้ออยู่บ้านนะครับ แต่เราเห็นบางคนผู้สูงอายุบางท่านเนี่ยไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับ ยังต้องนอนอยู่ข้างถนนโดยนอนอยู่บนฟุตบาทนะฮะ เห็นไหมครับ แล้วก็มีคนแก่ที่ผู้สูงอายุที่ต้องนั่งรถเมล์เพียงลำพังต้องดูแลตัวเองไม่มีคนคอยช่วยเหลือนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพให้ดูนะครับ จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะพูดถึงเงินและสิทธิที่ผู้สูงอายุจะได้รับเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ สิทธิตามกฎหมายครับ ผู้สูงอายุจะมีสิทธิตามกฎหมายเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ย ก็เป็นบุคคลที่ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายไทยไม่ว่าจะเป็นกฎหมายอาญา หรือพรบต่างๆที่ออกมาเพื่อให้สิทธิแก่ผู้สูงอายุทั้งหลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพข่าวนะฮะที่เข้าไปหน่วยงานราชการเข้าไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของสถานพยาบาลนะฮะ ที่จะให้รู้ว่า ผู้สูงอายุเนี่ย จะต้องได้รับสิทธิพิเศษอย่างไรกับสถานพยาบาลนะครับที่สังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ แล้วกฎหมายและสิทธิและกฎหมายต่างๆที่เขาออกมาเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุเนี่ย เขาออกมาเพื่ออะไรฮะก็คือ1นะครับคุ้มครองพิทักษ์รักษาและอำนวยความสะดวก ให้กับผู้สูงอายุในประเทศไทยเรานะครับ เราจะได้ทราบแล้วนะครับว่ากฎหมาย กับสิทธิของผู้สูงอายุเนี่ยมันมีกฎหมายอะไรบ้างนะครับซึ่งกฎหมายแม่เลยเนี่ยที่เป็นแม่บทแม่หลักเลยเนี่ยฮะก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับ กฎหมายสุขภาพแห่งชาติ กฎหมายอาญา กฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุ และกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะว่าต่อไปนะครับว่า กฎหมายแต่ละฉบับเนี่ยมันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับสิทธิของผู้สูงอายุอย่างไรนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญครับ รัฐธรรมนูญของไทยเนี่ย บัญญัติเกี่ยวเรื่องสิทธิของผู้สูงอายุไว้นะฮะจริงๆแล้วก็ประมาณตั้งแต่ปีฉบับปี 2534 นะครับ เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นในปี 2540 แล้วก็ปี 2550 และในปีปัจจุบันเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตารางเปรียบเทียบกันนะฮะ ซึ่งตารางนี้ก็ได้ เป็นเอกสารวิชาการจากสำนักงานวิชาการนะฮะสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะฮะซึ่งเอามาเป็นตารางที่ดีมากนะครับเขาเปรียบเทียบให้ดูนะฮะว่า รัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี 2534 ถึงปี 2560 เนี่ย เขาได้ ให้สวัสดิการเกี่ยวกับผู้สูงอายุเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับและมีความแตกต่างกันอย่างไรนะฮะซึ่งตรงนี้อยากให้ดูกันนะฮะ แต่ผมจะพูดถึงรัฐธรรมนูญปี 2560 เป็นหลักนะฮะ รัฐธรรมนูญปี 2560 เนี่ยเขาพูดถึงสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยนะฮะ ในมาตรา 27 วรรค 3 เนี่ย อันนี้คือจะตัดมาเฉพาะเกี่ยวกับ ที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุโดยตรงนะฮะ ก็จะเป็นมาตรา 27 วรรค 3 เนี่ยคือเลือกปฏิบัติการเลือกปฏิบัติเนี่ยต่อบุคคลเนี่ย เขาบอกเลือกปฏิบัติไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความต่างในถิ่นกำเนิดชาติเกิดชาติพันธุ์นะครับเชื้อชาติภาษาเพศอายุความพิการเนี่ยหรือฐานะทางสังคมเนี่ยเลือกปฏิบัติไปได้นะครับรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับ แต่เราลองดูต่อไปนะฮะ ในมาตรา 27 วรรค 4 ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 เนี่ย เขาบัญญัติข้อยกเว้นไว้นะครับว่า มาตรการที่รัฐกำหนดขึ้นเนี่ย เพื่อขจัดอุปสรรคหรือส่งเสริมให้บุคคลสามารถ ใช้สิทธิและเสรีภาพได้เช่นเดียวกับบุคคลอื่นเนี่ยคือเพื่อคุ้มครองอำนวยความสะดวกให้แก่เด็กสตรีผู้สูงอายุคนพิการหรือคนด้อยโอกาสเนี่ย อันเนี้ยไม่ถือว่า เป็นการเขาเรียกเป็นการเลือกปฏิบัตินะครับซึ่งอันเนี้ย จะเป็นข้อยกเว้นของมาตรา 27 วรรค 3 ทำให้เราเห็นได้ว่ารัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะออกกฎหมายหรือให้ออกกฎหมายที่ให้ความช่วยเหลือเฉพาะบุคคลได้นะครับ แล้วต่อไปเรามาดูมาตรา 48 วรรค 2 นะครับ รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเขาบัญญัติว่าบุคคลซึ่งอายุ 60 ปีและไม่มีรายได้เพียงพอเนี่ย ไม่มีรายได้พอแก่การยังชีพและเป็นบุคคลยากไร้ย่อมมีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสมจากรัฐนะครับ ตามที่กฎหมายบัญญัติ กฎหมายบัญญัติไว้ก็มีหลายตัวนะฮะเดี๋ยวเราจะพูดถึงนะฮะที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ ต่อไปเรามาดูในหมวด 5 ครับเป็นหน้าที่ของรัฐละ หน้าที่ของรัฐเนี่ยในหมวด 5 เนี่ยมาตรา 71 วรรค 3 เนี่ย บัญญัติว่า รัฐพึงให้ความช่วยเหลือเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุเห็นไหมฮะคนพิการผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส ให้สามารถดำรงชีพได้อย่างมีคุณภาพและคุ้มครองป้องกัน มิให้บุคคลดังกล่าวถูกใช้ความรุนแรงปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม รวมตลอดทั้ง ให้การบำบัดฟื้นฟูเยียวยาผู้ถูกกระทำดังกล่าวนะครับอันนี้รัฐต้องยื่นมือเข้าไปนะครับกรณีที่ผู้สูงอายุ ได้รับ การถูกกระทำ โดยไม่เป็นธรรมนะฮะรัฐต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือครับอันนี้เราก็จะได้เห็นนะครับว่ามีรัฐเข้าไปช่วยเหลือกรณีที่ผู้สูงอายุถูกทำร้ายร่างกายหรืออะไรนะฮะตามภาพข่าวเยอะแยะนะครับ เราจะเห็นได้นะครับ เรามาดูที่มาตรา 71 วรรค 4 นะฮะ จะเป็นเรื่องการจัดสรรงบประมาณนะครับการจัดสรรงบประมาณเนี่ย รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ย เขาบัญญัติว่าให้รัฐพึงคำนึงถึงความจำเป็นและความต้องการนะครับ ของเพศวัยและสภาพบุคคลนะครับเพื่อความเป็นธรรมนะฮะ คือตอนนี้รัฐต้องจัดสรรงบประมาณมาเพื่อการนี้นะฮะ ต่อไปนะครับมาตรา 74 ของรัฐธรรมนูญปี 2560 นะฮะ บัญญัติว่ารัฐพึงส่งเสริมให้ประชาชนมีความสามารถในการทำงานนะฮะ อย่างเหมาะสมและ ศักยภาพและวัยให้มีงานทำ และพึงคุ้มครองผู้ใช้แรงงานนะครับให้ได้รับความปลอดภัยและมีสุขภาพอนามัยที่ดี ได้รับรายได้นะครับสวัสดิการประกันสังคมและสิทธิประโยชน์ ที่เหมาะสมแก่การดำรงชีพนะฮะ อันเนี้ย จะเห็นได้ใน กระทรวงแรงงานเขาจะออกประกาศออกมานะครับเกี่ยวกับ แรงงานผู้สูงอายุนะครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะฮะกระทรวงแรงงานน่าจะมีประกาศมาเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2562 นะฮะ เดี๋ยวจะได้เห็นต่อไปนะครับ สิทธิ การคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเนี่ยความคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและอำนวยความสะดวกเนี่ยการอำนวยความสะดวกตามรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยอันนี้คือ จะมาขยายทีนะฮะว่ามาตรา 27 เนี่ยที่เขาพูดว่าบุคคลย่อมเสมอภาคกันเท่าเทียมกันเนี่ยไม่ว่าหญิงหรือชายไม่มีการเลือกปฏิบัตินะฮะ ซึ่งผมได้กล่าวไปแล้วตามตารางรัฐธรรมนูญเมื่อกี้นะฮะ ก็จะเห็นได้ว่า ผู้สูงอายุคนพิการคนด้อยโอกาสเนี่ยฮะ ถ้ารัฐบาลให้ความช่วยเหลือเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัตินะครับส่วนมาตรา 18 วรรค 2 นะครับเขากำหนดว่าบุคคลซึ่งมีอายุ 60 ปีเนี่ยและไม่มีรายได้เพียงพอเนี่ยรัฐต้องให้ความช่วยเหลือนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องการดำรงชีพอย่างมีคุณภาพและการป้องกันการใช้ความรุนแรงการบำบัดฟื้นฟูเนี่ยก็จะอยู่ในมาตรา 71 วรรค 3 และมาตรา 71 วรรค 4 ที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะฮะ ส่วนมาตรา 74 วรรค 1 เนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่ให้รัฐพึงส่งเสริมให้ประชาชนมีความสามารถในการทำงานซึ่ง รัฐจะเข้าจากประกาศของกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาก็จะประกาศให้ มีการฝึกอบรม ให้ผู้สูงอายุสามารถมีความรู้ความสามารถในการทำงานซึ่งอาจจะเป็นงานที่เหมาะสมตามอัตภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูต่อไปนะฮะ ต่อไปครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องฉบับที่2นะครับก็จะเป็นพรบสุขภาพแห่งชาติปี 2550 ในหมวดที่ 1 สิทธิและหน้าที่ด้านสุขภาพนะครับ มาตรา 6 วรรค 2 เนี่ย เขาบัญญัติว่า สุขภาพของเด็กคนพิการผู้สูงอายุคนด้อยโอกาสในสังคมและกลุ่มคนต่างๆเนี่ยมีความจำเพาะในเรื่องสุขภาพ ต้องได้รับการสร้างเสริมและคุ้มครองอย่างสอดคล้องและเหมาะสมด้วยอันนี้คือบัญญัติมาควบคุมแบบกว้างๆเลย เห็นไหมฮะจะมีผู้สูงอายุด้วยนะครับอันนี้เป็นพรบสุขภาพ 2550 นะฮะจะกว้างมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ รัฐเข้ามาช่วยเหลือดูแลนะครับผู้สูงอายุที่ อาจจะไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้หรือได้รับการกระทำรุนแรงหรือถูกทำร้ายเนี่ยรัฐต้องเข้ามาช่วยเหลือและดูแลให้เขาฟื้นฟูได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างตามปกติสุขนะครับ ต่อไปจะเป็นกฎหมายฉบับนี้ที่เกี่ยวข้องคือกฎหมายอาญานะฮะ ตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวผู้สูงอายุโดยตรงเนี่ยอยู่2มาตรานะฮะคือมาตรา307เนี่ย เขาบัญญัติไว้ว่าเนี่ยผู้ใดมีหน้าที่ตามกฎหมาย หรือตามสัญญาต้องดูแลผู้ซึ่งพึ่งตนเองไม่ได้เนี่ยเพราะอายุความเจ็บป่วยกายพิการ และจิตพิการ ทอดทิ้งผู้ซึ่งพึ่งตนเองไม่ได้โดยประการที่น่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตจะต้องระวังโทษนะฮะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ากฎหมายอาญาเนี่ย เขาบัญญัติไว้แล้วว่า มีความผิดนะฮะถ้า บุตรคนใดเนี่ย ไม่เลี้ยงดูแม่ที่แก่เฒ่าเนี่ยซึ่งแม่ของตนเนี่ยไม่สามารถที่จะดูแลตนเองได้พึ่งตนเองไม่ได้เนี่ยแล้วทอดทิ้งเนี่ยมีความผิดนะฮะ ซึ่งเราจะได้เห็นภาพในข่าวเรื่องราวในข่าวมากมาย ในบ้านเมืองเรานะครับที่ลูกทิ้งบิดามารดาซึ่งแก่ 60 ปี 70 ปี 80 ปีให้อยู่โดยลำพังนะฮะอันนี้ก็มีความผิดนะฮะ อีกมาตราหนึ่งก็คือมาตรา 398 ก็จะบัญญัติว่าผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทารุณต่อเด็กที่อายุไม่เกิน15 ปีคนป่วยคนชรา ซึ่งต้องพึ่งผู้นั้นในการดำรงชีพเนี่ย หรือกระทำการอื่นใดเนี่ยผู้นั้นน่ะ มีความผิดตามกฎหมายนะครับ ก็คือคุ้มครองหมด คนชราคือผู้สูงอายุเนี่ยแหละครับ เป็น คนคนนี้เป็นผู้ดูแลแต่ดันทำร้ายผู้สูงอายุเนี่ย ก็มีความผิดนะฮะ ก็อย่าง ลูกทำร้ายแม่ มีความผิดนะครับ กฎหมายจะคุ้มครองโดยเฉพาะ นะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เราพบเห็นบ่อยๆคือความผิดต่อชีวิตร่างกายนะฮะ ตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมาตรา 295 ก็จะเป็นการทำร้ายร่างกายเกิดอันตรายนะฮะ มาตรา 295 เนี่ยบัญญัติมาว่าคุ้มครองทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุนะฮะจะได้รับความคุ้มครองจากการถูกทำร้ายคนผู้สูงอายุที่ถูกทำร้ายชายแก่ที่อายุ 70-80 ปีถูกทำร้ายเนี่ยก็ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายอาญา ส่วนมาตรา 297 เนี่ยก็จะเป็นบทหนักขึ้นกรณีที่ ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสไม่สามารถประกอบกรณียกิจได้เกินกว่า 20 วันนะฮะอันเนี้ยก็เป็นบาดเจ็บสาหัสนะฮะก็จะผู้ทำร้ายเนี่ยก็จะต้องรับโทษหนักขึ้น ส่วนอีกกรณีคือมาตรา 390 เนี่ยเป็นการทำร้ายไม่ให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจเนี่ยคือทำร้ายแต่บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะก็มีความผิดตามปอาญานะครับ ต่อไปนะครับความผิดต่อชีวิตเนี่ย288 เจตนาฆ่าเนี่ยฆ่าคนสูงอายุคนแก่ผิดอยู่แล้วคนแก่คือบุคคลที่กฎหมายไทยคุ้มครองอยู่แล้วนะฮะ290 ไม่มีเจตนาฆ่าแต่ตายก็คือทำร้ายพอทำร้ายแล้วตายเนี่ยก็จะเป็นการ ไม่มีเจตนาฆ่านะครับก็เป็นผลโดยตรงจากการทำร้ายแล้วตายก็เป็น290นะครับก็รับโทษไปไม่มีเจตนาฆ่านะฮะทำร้ายแต่ตายนะฮะ291ก็คือประมาทขับรถชน ยายแก่ท่านหนึ่งที่กำลังเข็นรถเข็นขายของอยู่ แล้วขับรถด้วยความเร็ว หักแซงซ้ายชนรถซาเล้ง ยายเสียชีวิตอันนี้ก็เป็นประมาทตายนะฮะ ซึ่งตามประมวลกฎหมายอาญาก็จะมีประมาณนี้นะฮะ